สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด ลุงพลยอมรับแล้ว หลังชาวโซเชียลสงสัย เรื่องเงินบริจาคสร้างพญานาค เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า โลกออนไลน์ตั้งข้อสังเกตว่า ญาติญาติไม่อยากให้ปิดคดี เพราะกลัวเงินบริจาคหาย ลุงพลชี้แจงว่า เรื่องคดีน้องชมพู่กับเงินบริจาคไม่เกี่ยวกันเลย เพราะที่ตนเปิดบัญชีบริจาคเงินเพื่อนำไปทำบุญ สร้างศาลาวัด และค่าใช้จ่ายทั้งหมดสามารถตรวจสอบได้ โปร่งใส ไม่มีทางสูญหาย และปิดบัญชีไปแล้ว นอกจากนี้ตนอยากให้ฝากถึงแฟนๆว่า วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปจากลุงพลคนเดิม มีหลายๆคนบอกว่า ทุกวันนี้ตนเป็นคนลืมตัวไปแล้ว ไปไหนต้องมีคนติดตาม จริงๆแล้วตนก็อยากเป็นคนธรรมดา แต่มีคนมามอบดอกไม้ให้ ขอถ่ายรูป เกาะติดชีวิต ขอทำช่อง YouTube ตนไม่อยากขัดใจ ทำก็ทำ ถ้าไม่ผิดกฎหมายก็ทำได้ แต่บางครั้งอยากจะขอความร่วมมือ เวลาส่วนตัวมันหายไปหมด อยากจะฝากยูทูบเบอร์ทุกช่อง ถ้าอยากจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ถ้าเตือนก็ให้ช่วยกัน ตนไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล พยายามที่จะปล่อยวางทุกเรื่องให้หมด นายชัยพลวิภา หรือลุงพล เดินทางไปบ้านของนายนิ่มเงินนาม ผู้ใหญ่บ้านกกอก โดยมีภรรยาผู้ใหญ่บ้านมาร่วมนั่งพูดคุยด้วย โดยลุงพลได้พูดคุยเคลียร์ใจเรื่องที่เข้าใจผิดกัน และประเด็นเงินบริจาคสร้างศาลาวัดภูหลวง และเงินค่าแรงของช่างก่อสร้าง ที่ชาวเน็ตโซเชียลตั้งข้อสงสัยว่า ลุงพลเอาเงินไปไหน จ่ายค่าแรงชาวบ้านแล้วหรือยัง ขณะเดียวกัน ลุงพลแสดงเอกสารรายรับรายจ่ายที่ใช้ซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง ให้ผู้ใหญ่บ้านและยูทูบเบอร์ตรวจสอบดู และเอาเงินค่าจ้าง 30,900 บาท บางคนไม่เอาค่าแรง และมีชาวบ้านที่ร่วมก่อสร้าง 10 คน ขอรับเงินค่าจ้าง จึงเอาเงินส่วนนี้มาให้ ส่วนค่าแรงของชาวบ้านที่ไม่เอาเงินค่าแรง ที่เหลืออยู่ 27,900 บาท ก็จะบริจาคให้วัดต่อไป ขณะเดียวกัน ลุงพลและผู้ใหญ่บ้านเคลียร์ใจกันทุกประเด็นที่ค้างคาใจ และได้พูดคุยกันแล้ว เรามาต่อกันที่ทางเพจดังนะคะ เพจดังได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะ 9 โมง ของหมอปลา ตามคลิปที่เห็นเลย เพจก็เช่นเดียวกันกับหมอปลา ว่าไงว่าตามกัน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น คนแรกนะคะ คนแรกก็คือเพจดังนะคะ เพจดังบอกว่า มีคนสู่ขิตแน่นอน โซเชียลท่านแรกบอกว่า กูไปดูสัมภาษณ์วันนี้ รู้เลยพยานปากเอกที่เปลี่ยนใจ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือใคร มีการบล็อกเกิดขึ้นแล้ว ปะโถ ได้ยินว่า พยานกลับใจไม่ให้ปากคำแล้ว หมอปลากูจะทำไงดี ใครอ่ะเธอตามแต่ดราม่า ไม่ได้ตามเรื่องคดี ดูช่อง YouTube ก็น่าจะมีคลิปเคลียร์ใจกับหมอปลา ฟังปุ๊บ ถ้าตามคดีนี้มานาน จะเดาออกพยานที่จะไปมุกดาหารด้วยพรุ่งนี้ แล้วเปลี่ยนใจคือใครกัน ใช่ผอยอไหม ถ้าใช่กูคิดว่าเกิดจากดาราที่ทำตัวสูงส่งใส่เขา จากที่เขาเห็นใจ เขาก็เปลี่ยนใจละมั้ง มาอัปเดตให้กูอ่านด้วยนะ พรุ่งนี้กูจะไปสำรวจจักรวาลจะไปดูว่า อีดารามันมาจากดาวไหน ฝากบอกหมอปลาด้วยคนระยำพวกนั้น อย่าให้พวกมัน อย่าได้ผุดได้เกิดอีก หลอกคนทั้งประเทศ วันนี้เป็นวันเปิดตัว MV เพลงของหมอปลานี่ มีไอ้พระเอกเป็นตัวชูโรงไหม ไม่ใช่งานเปิดตัว MV เพลงของหมอปลาที่จะเปิดตัววันที่ 9 มีไอ้ดาราเป็นพระเอกไม่ใช่หรือคะ พวงหรีดพร้อมจ้า รอรอเห็นคลิปที่หมอปลาพูดแล้วเกี่ยวกับพยานสำคัญ ที่อยากเจอและคุยกับดารา แต่ดาราไปกรุงเทพด่วนเลย ทั้งที่พี่น้ำฟ้านัดแล้ว ย้ำย้ำอย่าไปไหนนะ ซึ่งแอดโพสต์ไว้ตั้งแต่ 10 ชั่วโมงที่แล้ว สุดยอดมากค่ะเพจนี้ ดูคลิปได้ที่ไหนคะช่วยบอกหน่อย เพิ่งเลิกงานมาจ้า ช่องอมรินทร์ก็มีนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตามในทีวีเลยค่ะ มีอะไรก็มาตามอ่านในกลุ่มเอา ดาราบีบน้ำตาเก่งใช้ยาหม่องยี่ห้ออะไรคะ หรือหอมแดงในครัวทำแสบตา น้ำตาสั่งได้ บีบปุ๊บมาปั๊บฮ่าฮ่า หรือว่ามันแอบดีดไข่ตัวเองเปล่าวะ นั่นสิบอกหน่อยยี่ห้ออะไร จะไปซื้อใช้มั่ง เวลาผัวว่าอะไร น้ำตาจะไหลปั๊บ เรียกคะแนนสงสารจากผัวอ่ะ แอคหมาในกะลาจ้า รอตามจ้า ว่าไงว่าตามกัน ปักธูปรอส่งคนเข้าเมรุ เผาให้สิ้นซาก สาธุให้ดั่งใจคิดทีเถอะ งานนี้ลุ้นจนนอนไม่หลับเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องขายปลาละพรุ่งนี้ไม่มีอารมณ์ไปสะพานปลา ไม่ต้องนอนด้วย รอ9 โมงเลยทีเดียว ตื่นเต้นเลยทีเดียว เพจดังตอบกลับว่า มึงอาจจะดีใจที่สุดก็ได้นะเพื่อนสาว สาธุ ขอให้เป็นจริงจ้า 9 โมงไทย 10 โมงที่นี่ได้เลย ตื่นทันรอรอจ้า รอค่ะ จับปูเสื่อรอนะจ๊ะ 9 โมงเจอกันจ้า ฝันดีจ้าทุกคน ดูคลิปที่นั่งคุยกันดาราดังเปลี่ยนไปเยอะ ตอบแบบประดิษฐ์ประดอย สายตาก็เปลี่ยน หน้ามือเป็นหลังตีนเลยเนาะ น้ำเสียงแข็งกระด้าง ทรนงตนมาก ดูออกใช่มะ เสียความรู้สึกเนาะ ไม่ได้ตามมานานแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ปูเสื่อจองที่เลยนะคะ งานนี้จะยังไม่ออกความเห็น ยังขวัญกระเจิงที่มีคนฟาดปากกาเมื่อวันก่อน มาเด้อขวัญเอ๋ย รอเผือกนะคะ ขอให้เป็นข่าวดีเรื่องคนร้าย แต่ไอ้ดาราไม่อยากเห็นแล้วล่ะ วันนี้ต่อสู้กับติ่ง มันเหนื่อยในกลุ่มเพจแฉ มันเข้ามาขี้ ทำไมไม่รู้ ทำไมมันอยู่ในเพจติ่งแตดมัน ติ่งปัญญาอ่อนจ้องจะอวยตัวเอง อยากจะบอกให้ติ่งไปช่วยไถนากรีดยางด้วย หลังจากนี้ไม่มีทรงนะ แต่มีแต่ซุด ปักหมุดรอนะคะ รอรอฟังข่าวดีนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้จ้ะ ตื่นเต้นมากค่ะ จะ9 โมงแล้ว รอฟังค่ะแอด คงจะได้รับข่าวดีกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆค่ะ